สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะเข้าสู่ Channel Tid-Gunpla ครับ วันนี้เราจะมาเปิดกล่องนะครับ ตัวนี้จะเป็น MGSD นะฮะ Barbatos Lupus Rex นะครับ เป็นค่าย ALAYAVIJNANA นะครับ ตัวนี้เป็นเอ่อ number สอง เพราะว่า number หนึ่งเนี่ยมันคือลำโพงที่เป็น bust ครึ่งตัวของ Barbatos นะฮะ ก็คือชื่อเต็มๆของค่ายนะครับ เทคโนโลยีนะฮะ ALAYAVIJNANA เอ เอส ดับเบิลยู จี ศูนย์แปด ก็เป็นกล่องน้ำตาลแบบนี้เลย เป็น MGSD ที่กล่องเป็น Master Grade เลยนะ อืม อ่ะ ตัวกล่องก็ไม่มีอะไร เปิดขึ้นมาแบบนี้ได้เลยนะฮะ ก็จะมีตัวของ part ต่างๆ เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆอีกที ก็ตัวนี้อืมน่าจะยี่สิบกว่าแผงนะ ดูแบร์มันเปิดกล่องไปแล้ว ก็โอ้โหแผงใหญ่นะ <laughs> ไม่ใช่แผงเล็กนะ แผงใหญ่เลยนะครับ ช่วงนี้อันนี้เป็นล็อตขายจริงแล้ว ไม่ใช่ล็อตรีวิวนะนะ อ่ะ นับก่อนถุง เอ่อหนึ่งถุงนะฮะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะฮะ อันนี้เป็นตัวฐานหรือว่าวงจรนะ เอาเป็นวงจรนะฮะ อืมไม่มีฐานมาให้นะครับ ไม่มีเม็ดกระดุมมาให้ เดี๋ยวค่อยมาดูในคู่มือว่ามันเป็นฐานอะไรนะ สุดท้ายก็คู่มือนะครับ อันนี้เป็นเส้นลวดนะครับสำหรับติดหาง tail blade อ่ะ โอเค ในกล่องมีแค่นี้ป่ะ เดี๋ยวดูคู่มือแล้วก็แผงกัน โอเคมาดูคู่มือกันก่อนนะครับ อันนี้เป็นคู่มือของ MGSD นะฮะ รูปเล่มสวยนะครับ โอเค ถือว่างานดี แผงประกอบทั้งหมดอยู่หน้านี้เลยนะ A B C D E F G H I J K L M N O P Q R แล้วก็ P เหรอ อ่ะ ก็จะมีตัวของ อันนี้เป็นวงจรนะตรงกลางนะครับ แล้วก็ part effect นะครับ ลวดแล้วก็ decal นะครับ ก็คือ decal อยู่นี้ ลวด part effect ตัววงจร โอเค ครบฮะทีนี้ใครอยากเช็คแผงก็เช็คไปนะ อ่ะ เหมือนเดิมก็คือต่อหัวก่อนแต่ว่าไม่บอกว่าให้เตรียมแผงอะไรมารอนะ ก็คือต่อไปเลย คู่มือการประกอบ ก็หวังว่าจะไม่ผิดนะ ถ้าคู่มือประกอบผิดก็เดี๋ยวจะมาบอกอีกทีตอนคลิปรีวิวละกัน งานประกอบน่าจะง่ายนะครับ เราผ่าน Perfect Grade มาแล้วหนึ่งต่อหกสิบ นะ MGSD ก็คงไม่ใช่ ไม่ไม่เหลือบากกว่าแรงนะ เท่าไหร่ราคาที่ได้มาก็ ผมจำไม่ได้ เพราะมันจ่ายสองครั้งอ่ะก็คือจ่ายมัดจำแล้วก็จ่ายตัวเต็มบวกค่าส่ง ก็ตีกลมๆว่าเจ็ดร้อยห้าสิบแล้วกันนะครับ ใครได้มากได้น้อยกว่านี้ก็บอกกันได้นะครับ แต่ว่า Shopee ก็น่าจะอยู่ที่ราวเก้าร้อยนะฮะ ก็ให้ราคา Shopee กันไปหน่อย เพราะ Shopee เขาก็โดนหักเยอะเนาะ โอ้ทำไมมันหลายหน้าจัง อืม รายละเอียดเยอะนะเนี่ย ต่อดาบอีกแล้ว ต่อกระบองอีกแล้ว <laughs> โอเค อ่ะ แล้วก็รวมตัวหุ่นนะฮะ อืม โอเค แล้วก็หน้าติด decal นะครับ ผมชอบไปคำว่า Rex มากเลยนะฮะ โอเค ประมาณนี้นะฮะ คู่มือ อ่ะ พวกนี้เรารู้แล้ว แล้วมาดูแผง เริ่มกันที่ชิ้นเล็กก่อน ก็จะเป็นแผง D เนี่ยมันจะเบิ้ลมานะฮะ ให้เราเลือกว่าเราจะใช้ใสสีเอ่อใสๆหรือใสเขียวนะฮะ ผมคงจะใช้เป็นใสเขียวนะครับ อ่า เพราะว่ามันมีสัญลักษณ์ตรงนี้ด้วย มันใช้ได้เลย อันนี้เบิ้ลมาก็ถือว่าใช้ได้แค่แผ่นเดียวนะ เลือกจะใช้สลับกันก็ได้ หรือเลือกแผ่นหนึ่งไปเลยก็ได้ อันนี้เป็นแผงสีเงินนะฮะ ก็จะเป็นในส่วนของโช้คนะครับ หรือว่าไฮดรอลิกต่างๆนะครับ อ่า เป็นแผง R อันนี้พ่นมานะ เป็นแผงที่พ่นมานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู detail นะครับ ให้ดูพวกแผงสีก่อน อันนี้แผง E นะฮะ เป็นตัวของชิ้นสีน้ำเงินนะฮะ เป็นหัวไหล่ เป็น part หน้าอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แผงหนึ่ง แล้วก็แผงสีแดงนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวไฮดรอลิกหรือว่าโช้คนะครับ ใครจะทาเป็นสีทองก็ได้นะครับ แต่ว่า part เดิมๆเขามาเป็นสีแดง ตรงนี้เป็นชิ้นตรงเท้านะครับ อันนี้เท่าที่ดูโดยรวมนะฮะ รายละเอียดคม พลาสติกดี บอกเลยว่าพลาสติกดี ถ้าเทียบกับโลกานี่ดีกว่าโลกาเยอะเลยนะ อ่ะ นี่ส่วน part ชิ้นสีนะ ต่อไปเป็น part สีเทานะครับ อ่ะ อันนี้ part สีเทา ยังดีเหมือนเดิมนะครับ part สีเทาทำมาดีนะ อันนี้แผง O นะฮะ อันนี้แผง F อืมอันนี้แผง O นะฮะ part สีเทา มี undergate ไหม ก็เป็น undergate นะครับ อ่า ซึ่งโมจีนส่วนใหญ่ตอนนี้ทำ undergate เกือบทั้งหมดแหละ บ้าพลังไหมอันนี้แผง O นะฮะ เบิ้ล โอเค ต่อมาให้ดูแผงเหลืองก่อน แน่นอนว่าให้มาดูที่เขานะฮะ อันนี้เป็นแผง N นะ ดู detail นะครับ ร่องคมนะครับพลาสติกดีนะฮะพลาสติกนี้เป็นแบบพลาสติกกึ่งเงากึ่งด้านนะครับแต่ว่าผิวไม่สากนะ ผิวค่อนข้างจะมันนะฮะ นี้ part ชิ้นหางเห็นไหม detail ดีเลย อืม detail เขาดีอันนี้เป็นพวกนี้น่าจะเป็นเล็บแหละ อ่า ตามนี้ ต่อมาชิ้นสีขาว อันนี้ก็แผง A นะฮะอันนี้เป็นชิ้นตรงแก้ม detail เป็นไงดูกันส่องกันไปเลยนะฮะ นี่ ส่องกันไป อ่าชิ้นกระโปรงนะ ดู detail ชิ้นกระโปรงข้าง ดีนะ บอกเลยว่าตัวนี้งานดีนะฮะ แต่ว่าแผงเยอะจังอะ <laughs> ลุงบันยังแค่สิบกว่าแผงเอง MGSD อันนี้รอบยี่สิบกว่าแผง อ่ะ อันนี้แผง B นะเป็นชิ้นของหน้าอกนะฮะ detail อย่างนี้เลยนะครับ ล่องเหลี่ยมนะฮะลึกคมชัดแล้วก็อันเนี้ย ไม่มีชิ้นส่วนหลุดจากแผงเลยนะฮะ ไม่มีชิ้นส่วนหลุดจากแผงเลยที่ผมดึงออกมานะ อันนี้เป็นแผงเบิ้ลละ อ่ะแผง C นะครับ ชิ้นแขนอืม ตัวนี้มัน มันเป็นงานก๊อปเรซินแหละแต่ไม่ใช่เป็นการย่อสเกลนะดูแล้วเป็นเหมือนการอิงดีไซน์จากก๊อปเรซินมาแต่ว่าเป็นการทำ part ใหม่นะครับเพราะว่าเทียบจากที่ผมต่อทั้ง Wolf King นะฮะ แล้วก็ โลกาแล้วมาตัวนี้ MGSD คือมัน ไม่เหมือนกันถ้าอย่างโลกาเนี่ยเหมือนแบบระเบิดไซส์นะครับแต่ว่าเอารายละเอียดไปไม่ครบส่วนตัวนี้ย่อไซส์แต่เป็นการทำหมดแต่ว่าอิงดีไซน์เป็นของทาง เรซินนะ ประมาณนี้ เห็นไหมผิวพลาสติกดีนะครับอืมอ่ะนี่เบิ้ลไปต่อไปก็จะเป็นกองของ ชิ้นโครงในซึ่งแบบ ไอ้เหี้ยเยอะชิบหาย คือมันรวมบวก part ของ เอ่อ part ดาบ part เอ่อกระบองด้วยนะ โคตรเยอะ อันนี้แผง F อันนี้เป็นชิ้นน้ำเงินก่อนนะชิ้นน้ำเงินแผง F นะครับนี่ นี่เป็นชิ้นของไหล่ นี่ ก็อาจจะยังมองไม่ออกเท่าไหร่นะครับ อันนี้มันน่าจะเป็นในส่วนของตัวแขนแหละ อืม อ่านี้เป็นชิ้นสีเทาเนาะ นี่ พวกของโครงในนะฮะอันนี้เป็นชิ้นกระโปรงนะครับ อันนี้ก็เป็นโครงในของหาง Tail Blade นี่เป็นชิ้นส่วนของหน้าอกอ่ะให้ดู รายละเอียด detail นะครับ คม บอกเลยว่าคมนะฮะ คมชัด จัดเลย คมมาก ไม่ได้ก๊อป ดีไซน์ของลุงบันมานะแต่เป็นการทำใหม่หมด แต่ว่าเอ้ยหมายถึงไม่ได้ก๊อปแผงลุงบันแต่ดีไซน์มันของลุงบันอยู่แล้วงงสับสน เอาเป็นว่าทำใหม่แล้วกันนะฮะ ไม่ไม่เหมือนของโลกาแล้วก็วูฟคิงแล้วก็ ของอะไรนะลูน่า ไม่เหมือนแน่นอน อันนี้เบิ้ลนะครับ ชิ้นของกระบองนะฮะ นี่ ดีไซน์กระบองก็ไม่เหมือนนะครับ หลังจากที่ต่อมาแล้วทั้งสองตัวนะอันนี้ดาบ ดาบ โอ้ดาบเขาลดทอนตรงนี้ไปนะฮะ ก็ทำมาเป็นชิ้นเดียวเลยนะตัวดาบ อันนี้เป็นกระบองนะครับข้างบนเป็นแพ็คหลัง อันนี้เป็น ชิ้นข้างหน้าอกทั้งสองชิ้น ชิ้นของกระบอง อุ้ยเกือบหลุดมาชิ้นนี้ ได้อยู่ยังแข็งแรงอยู่ ต่อมาแผงเจนี่แผงเจนี่เบิ้ลนะ ก็อะไรไม่รู้ว่ากระจุกกระจิกชิ้นเล็กชิ้นน้อยไปหมดเลยเนี่ยชิ้นเล็กชิ้นน้อยเนี่ย เป็นชิ้นโครงในแหละอืมแผงเจ อันนี้แผง K แผง K ก็เบิ้ลน่ะเป็นชิ้นโครงในเหมือนกันนะครับ อืมดูแล้วตรงนี้มือนะครับพวกนี้น่าจะเป็นขาไหม อืมฮึ ชิ้นกระโปรง อาจจะไม่ชัวร์นะ อาจจะไม่ชัวร์นะเบิ้ลมา เอออ๋อไม่เบิ้ลแผงเดียวอันนี้แผง H ที่เบิ้ลเนี่ยอ่ะ แผง H ที่เบิ้ลอันนี้ไหลแน่นอน ดู detail ดู detail detail นี้ไม่มีในโลกานะ <laughs> โลกา detail ไม่ขนาดนี้นะอันนี้แขนนะ เนี่ย โลกาไม่มี detail แบบนี้นะฮะ ใคร ไประบายสีเพิ่มได้เลยนะ อืม โคตรเจ๋ง นี่ detail ยุบยับ เจ๋งเจ๋งอ่ะ ประมาณนี้นะฮะก็คลิปเปิดกล่องเนาะ ถือว่า ประทับใจนะฮะ MGSD ตัวนี้ประทับใจขาดอย่างเดียวคือ ไม่ให้ถ่านมานะครับแต่เดี๋ยวขอไปดูก่อนนะว่า ถ่านน่ะมันเป็น เอ่อเบอร์อะไรนะครับพรุ่งนี้ไปสะพานเหล็กพอดีไม่ใช่พรุ่งนี้ดิถ้าคลิปนี้ออกก็น่าจะเป็นวันเสาร์ ฉะนั้นตอนนี้น่าจะอยู่สะพานเหล็กนะฮะก็เดี๋ยวจะ หาถ่านมานะครับโอเคคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับไปละบ๊ายบาย